วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวถาดกันนะครับ มารอชมกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวถาดจะเป็นยังไง
ก๋วยเตี๋ยวถาด
น่าทานขนาดไหน วันนี้เราสั่งอะไรด้วยนะก๋วยเตี๋ยวถาดแล้วก็กะเพราหมึกกุ้ง
กะเพรา หมึกกุ้ง
จะหน้าตาอร่อยขนาดไหนน่าทานขนาดไหน มารอดูกันเลยครับก๋วยเตี๋ยวถาดมาแล้วนะคร
ถอยถอยั
บ มาเลยมาเลยมาเลย มาทางนี้เลยครับ ว้าวขอบคุณครับ ดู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  ดูทูทู ดูนะครับน่าทานหรือเปล่า
สั่งถาดใหญ่ไหมถาดเล็กเนี่ย
โอ้ถาดเล็กครับถาดเล็ก
ถาดเล็กเนี่ยถาดเล็กลูก
นี่คือถาดเล็กนะครับ ดูนะครับน่าทานไหม น่าทานหรือเปล่า ดูดูดู
เอาส้มเอาตะเกียบมา
ดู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 
ตะเกียบค่ะตะเกียบ
ก็เหมือนกันครับตะเกียบ
น่าทานหรือเปล่า นี่ครับ นี่คือรอบเช้านะครับ เรามากินข้าวรอบเช้ากัน โอ้ยดูหมูแดงหมูแดง
หมูกรอบ
ขอกิน
หมูกรอบอันนี้หมูกรอบครับ
อันนี้หมูกรอบ
แล้วก็มาดูลูกชิ้น
อันนี้หมูแดงคือ ชิ้นบักเอฟ
โอ้โหหมูแดงดูสิชิ้นบักเอฟเลย ตัวนี้คือหมี่เส้นหมี่ หมี่เขียวหมี่หยกเขียวใช่ไหม
ใช่หมูอยู่
น้ำซุปเดือดปุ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 ดเลยครับ น่าทานมากมันมีน้ำซุปต้มยำด้วยนะ
พี่เป้ ขอเส้นเพิ่มอีกก้อนนึงจ้า
ขอเส้นเพิ่มนะครับ
มีน้ำซุปต้มยำด้วยเหรอครับ
มีเราไม่ได้สั่ง
ขอด้วย
พอนั่งพอนั่งพอนั่งเฉยๆพอนั่งเฉยๆ
พ่อนั่งเฉยๆก่อนครับเขาให้นั่งเฉยๆก่อนครับ
อันนี้เกี๊ยว
โอ้เกี๊ยวตัวเบอเริ่มเลย
เอาแค่เกี๊ยวกับหมูก็พอเต็มถ้วยแล้ว
ดูครับดู ดู ดู ดูหมูแดง
ตักน้ำใส่สิลูก
หมูแดง เห็นไหมเห็นไหม
มีเส้นปลา
มีปลาเส้นไม่ใช่เส้นปลา โอ้ดูปลาเส้นดูปลาเส้น โอ้ เยอะนะครับเยอะเยอะถือว่าโอเคเลยตัวนี้คือที่ผมอยู่นี่คือ ที่ผมอยู่โอเคที่ผมอยู่นี่คือเขาเรียกว่ากอหล่อ กองเรือยุทธการครับ
ตักใส่ค่ะ
ตัวโซนตัวนี้คือเป็นโซนบ้านพัก
จิรายุเอา
และแช่
ร้านนี้
ช้อนเยอะอยู่ไหนช้อน
number one เลย number one เลย
ค่ะคุณสมเกียรติขอช้อนหน่อย
อร่อยมาก ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็เชิญ
จะตัก พริกเผา
แวะ ชิมได้นะครับ
พริกเผา
อันนี้พริกน้ำส้ม
มาเลยมาเลย
เอาผักไหมคุณสมเกียรติ
เอาครับ ฉันเอาชุดเดียวพอเดี๋ยวฉันกินก๋วยเตี๋ยวฉันกินนั้นเนี่ยทาน
อ่ะเอาผัก
โอเค
เอาหมูกรอบพอนซีหมูกรอบ
มาหมูกรอบ โอ้โหหมูกรอบมาก ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ3ถ้วยเนาะ3ถ้วย4 ถ้วย
3 ถ้วย
ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะเลยแหละดูเส้น
ตักน้ำใส่เองนะคะ
ครับผม ดูมีเล้งด้วย น้ำซุปมีเล้งด้วยนะโอ้
นี่กระดูกหมูห่อนค่ะ ห่อน
มีดูกหมูด้วยโอ้โห
เดี๋ยวแทะ
เปื่อยๆ
อันนี้เดี๋ยวแทะเอง
โอ้อร่อยไหมครับจิรายุ อร่อยไหมครับ
น้ำใส่อีกไหม
เพราะ
เดี๋ยวใส่ซุป
โอ้โหอร่อยมากอร่อยมาก
ได้กะว่าให้แห้งหน่อยๆแม่
อ๋อเดี๋ยวแม่สั่งเส้นให้เพิ่มแล้ว
มาครับ ใส่ถั่วป่นลงไปเครื่องปรุง เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย มาทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ ทานด้วยกันนะ พูดตรงๆนะมา2คนนี้อิ่มจัดเลยนะครับผมบอกให้ ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งนะที่เราสั่งอยู่ตอนนี้ ที่ยังไม่มา ผัดกะเพราหมึก
กะเพรา หมึกกุ้ง
กุ้ง ดูนะครับถาดมันเป็นถาดเหมือนกันนะ รอดูนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหน
พอแม่
มาดูทูผัดกะเพรา
ซุปพอ
เดี๋ยวจะเอาเส้นใส่ให้เส้นมาแล้ว
พอแล้ว
ผมอยากให้ดูครับโอ้ยอยากให้ดูจริงๆ
เอาเยอะไหม
ดูกุ้ง เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้ง
เอาเยอะไหม
พอ
เบิ้ง
กินนึกว่าป่น
เบิ้งเบิ้ง ดูช้อนโอ้โหช้อนทองคำด้วยเป็นไงไม่ใช่ช้อนตักไอติมนะ ดูเบิ้งกุ้งเบิ้งหมึก เบิ้งไข่ดาวเยี่ยม
เครื่องปรุงอยู่ไหนเหรอครับแม่
กับพ่อจะเอาอะไร
1 2 3 4
น้ำปลาเหรอ
ครับ
5
พ่อขอน้ำปลาหน่อยครับ
กุ้ง 5ตัว เบิ้งตัวกุ้ง เบิ้งตัวกุ้ง กับซ้ำฝ่ามือ สุดยอดดีๆครับ
จิ้มน้ำเยอะ
เอาเลยเอาเลย
จิ้มหนวดกุ้ง
หอมหมึก
หนวดมึก
แท็กเอาหนวดมึงไหมลูก
เอามาหนวด
อ่ะ
เอาครับ
มัน
โทษที่ใส่นิ้ว
หนวดมัน แม่ขอ
นี่หวังตรงน่าทานมาก
คน ขอหนวดหนึ่ง
ใส่ถาดก็ได้เด้
ยากิโซบะ
มันเป็นพิเศษก็ได้เนาะสั่งพิเศษก็ได้นะ
ยากิโซบะหนวดหมึก
เบิ่ง ก๋วยเตี๋ยว ยั่วๆมักกินได้กระปุงเอา มีก๋วยเตี๋ยวถาดเนี่ยมีที่เดียวในสัตหีบนะครับ
หนวดมั้ย
มา เข้ามากินกะเพรากัน
เหมือนกับพ่อกับแม่ ดูจากหุ่น
เบิ่งกุ้ง ดูกุ้ง โอ้โหยั่วๆ
อย่าเพิ่งทำอะไรมันเน้นอักเสบ มันอักเสบเยอะ
ดูครับมันกุ้ง ดูนะกุ้งตัวเริ่มเลย
ข้างนั้นเป็นไหม ข้างนั้นเป็นไหม
ผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวทางนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไปให้นะครับเด้อ ก็อยากมาเที่ยวมากิน เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกการรับชมนะครับเด้อทุกการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปครับผม คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำด้วยครับ ไปโปรดเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ